สาวอิ๋วลองมาแชร์สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ขอนอกเรื่องหนึ่งวันนะคะ พอดีเมื่อเช้าอัพรูปข้าวจี่ไป เห็นว่าเพื่อนๆ มีความสนอกสนใจกับภาพข้าวจี่เหลือเกิน ก็เลยนำมาฝากค่ะ เมื่อเช้าอากาศมันเย็นเพื่อนๆ สาวอิ๋วก็เลยนึกถึงว่าตอนเราอยู่บ้านนอกอากาศเย็นๆ เนี่ยจะจี่ข้าวแบบตอนที่เราแบบนั่งผิงไฟอ่ะ เกิดอารมณ์คึดฮอดนั่นละจ้ะ ก็เลยมาจัดเลยจ้ะ ไปซื้อข้าวเหนียวมาสี่ห่อค่ะ แต่ว่าสาวอิ๋วย่างแค่สามห่อค่ะ เพราะว่าย้านเจ้าของกินบ่เบิดเนาะ ก่อนอื่นก็มาปั้นๆ นั่นแหละ ตามใจเฮานั่นแหละ เฮามักแบบใดก็ปั้นแบบนั้นเพื่อนๆ บ่ผิดเลย ไม่มีผิดกติกานะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า จากนั้นก่อนที่สิมาปั้น สาวอิ๋วก็ไปตั้งเตาไว้ก่อนค่ะ ไปดังไฟนั่นแหละค่ะ เป็นคนดังก็ดังแล้วดังอีก ดังเข้าไปจ้ะ หลังจากไฟเริ่มแดงก็เอาข้าวเหนียวใส่เหล็กปิ้ง แล้วก็เอาขึ้นย่างโลดเพื่อนๆ จากนั้นก็ค่อยๆ เนาะ ค่อยๆ ย่าง ค่อยๆ กลับ สาวอิ๋วนี่มักแบบกรอบๆ ก็เลยแบบย่างให้เพิ่นแบบแหมๆ กรอบๆ แน่ ไฟบ่ต้องแรงนะ คันไฟแรงมันสิไหม้ มันสิบ่แซ่บเพื่อนๆ อันนี้คือคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญในการย่างข้าวจี่นะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า <laughs> ย่างไปย่างมาแบบนี้แหละค่ะ กลับไปกลับมาค่ะ สาวอิ๋วก็จะเอาแบบแห้มๆ นิดนึงนะคะ เหลืองๆ กรอบๆ นิดนึง แล้วก็จะเอาไปจุ่มไข่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะเพื่อนๆ เนาะ มักแห้งบ่แห้ง กรอบบ่กรอบ ตามสบายเลยจ้ะ ของสาวอิ๋วมักแหมๆ กรอบๆ กะย่างให้มันกรอบจักนิดนึงค่ะ ก่อนที่สิเอาไปจุ่มไข่เพื่อนๆ ตอนอยู่บ้านนอกก็มีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา ปู่ย่าตายายเนาะ ล้อมวงกันเนาะเพื่อนๆ เนาะ มันอบอุ่นเนาะ มองไปทางไหนก็เห็นแต่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เฮามาอยู่เมืองกรุงเทพฯ เฮาเฮ็ดงานหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพของเฮา กะว้าเหว่เวว้าแน่เนาะเพื่อนๆ เนาะ กะหาอิหยังที่เฮ็ดแล้วเฮ็ดให้เฮาแบบคลายความคิดฮอดบ้านกันนี่แหละค่ะ การเฮ็ดให้สาวอิ๋วคลายความคิดฮอดบ้านก็เฮ็ดอาหารแบบบ้านๆ นี่แหละค่ะกิน มาถึงขั้นตอนการจุ่มไข่หรือว่าการชุบไข่นะเพื่อนๆ เนาะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากค่ะ ซีอิ๊วก็ได้ น้ำปลาก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ สาวอิ๋วใส่น้ำปลา ปลาร้า ชูรสค่ะ ที่ใส่มีสามอย่างนะเพื่อนๆ เนาะ ใส่ให้มันเค็มจักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไข่ไปชุบกับข้าวเพื่อนๆ มันจะได้บ่จืดเกินไปเนาะ ไปชุบไข่เบิ่งกันจ้ะเพื่อนๆ ข้าวที่เราย่างไว้บนเตา ถ้าเกิดว่าเรามองแล้วเราได้ที่ที่เราต้องการแล้ว มักแบบใดก็เอาแบบนั้น สาวอิ๋วคือให้มันกรอบนิดนึงค่ะ สาวอิ๋วถึงจะเอาไปชุบไข่เนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่แหละค่ะ ได้ที่สำหรับสาวอิ๋วแล้วก็เอาไปชุบไข่ค่ะ กลับไปกลับมาเพื่อที่สิให้ไข่ค่ะ มันซึมเข้าไปในเนื้อข้าวค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆ รู้บ่ สาวอิ๋วเป็นหยังคือเฮ็ดให้มันแข็งๆ ตอนที่เราย่าง เพราะว่าถ้าเกิดว่าข้าวบ่แข็งเนี่ย มันชุบไข่ลงไปเนี่ย กลับไปกลับมาแบบนี้คือเละค่ะเพื่อนๆ เละเด้อ อันนี้แนะนำ ถ้าเกิดผู้ใดที่บ่ได้ปิ้งแห้งๆ คือสาวอิ๋วนี่ เอามาชุบจังซี่นี่คือเละแน่นอนเพื่อนๆ จ๋า ถึงบอกว่าบางคนที่เห็นเขาเจ้าย่างขายอยู่ตามตลาดเพื่อนๆ เขาเจ้าจะชุบหน่อยเดียว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละ และที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ตลาดอะมันสิเหนียว เพราะว่าเขาสิเอาข้าวเนี่ยค่ะ ปั้นใส่กันให้มันเป็นแบบเหนียวๆ เพื่อนๆ มันจะได้บ่แตกบ่เละเวลาที่จะเอามาชุบไข่แล้วเอาขึ้นไปย่างอีกรอบนึงนะจ๊ะ อันนั้นคือวิธีการเฮ็ดของที่เขาเฮ็ดขายเนาะ แต่ว่าอันนี้วิธีการเฮ็ดของสาวอิ๋วนี่ สาวอิ๋วบ่ได้เฮ็ดขาย สาวอิ๋วเฮ็ดกินตามที่สาวอิ๋วมัก ก็คือว่าย่างให้มันแห้งก่อนเนาะ ข้าวมันสิได้บ่แตกเวลาเราเอามาชุบไข่เพื่อนๆ ชุบไข่ สาวอิ๋วชุบแล้วก็เอาไปย่าง ชุบแล้วก็เอาไปย่างอยู่ประมาณสองรอบค่ะ ดังนั้นไข่ที่มันซึมเข้าไปในข้าวมันสิแบบว่า มันได้เนื้อไข่เพื่อนๆ เวลาที่เรากัดลงไป เวลาที่เราแบบแบะมันออกมา เนื้อไข่ที่อยู่ข้างในอะเพื่อนๆ มันแบบ มันหลายไง มันติดกับข้าวเพื่อนๆ มันอร่อย มันแซ่บอีหลี สูตรนี้คือไผบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเด้อ อันนี้สาวกินประจำ กี้อะ สาวอิ๋วอะย่างทีละตั้งบักหลายก้อน เพื่อนๆ ฮู้บ่ ประมาณเกือบๆ 100 ก้อน ย่างให้หมู่กิน ย่างให้เด็กน้อยกิน เพราะว่าเขากินแล้วเขาติดใจ เขามักจ้ะเพื่อนๆ บ่ได้เฮ็ดขายเลยจ้ะ เฮ็ดกินกันเองนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ และที่สำคัญห้ามใจร้อนนะจ๊ะ ห้ามใจฮ้อนเด้อเพื่อนๆ เด้อ ต้องย่างไฟกลางไปค่อนอ่อนนะจ๊ะ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาด มันสิไหม้ก่อนสุก แล้วมันก็สิบ่แซ่บ สาวอิ๋วบอกเลย ถ้าเพื่อนๆ คุมไฟได้นะ บอกเลยว่าข้าวจี่เนี่ย จี่จั่งใดก็แซ่บเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ สาวอิ๋วก็พอเอาขึ้นไฟมาแล้วกลับไปกลับมา พอไข่เริ่มสุก สาวอิ๋วก็สิไปจุ่มไข่อีกรอบนึงค่ะ ก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย สาวอิ๋วสิจุ่มไข่ หรือว่าชุบไข่อยู่สองรอบเพื่อนๆ ดังนั้นเนื้อในอร่อยมากๆ บอกเลยจ้า ลองเลยจะติดใจ